ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การจัดกิจกรรม Sing a Song ร้องผ่านจินตนาการ ตามแนวการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน เพื่อพัฒนาทักษะการเขียน เรื่องเล่าตามจินตนาการ สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดล้านตอง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ จัดทำโดย นางสาวอาทิตยาธรรมสอน ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนวัดล้านตอง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ประวัติและความเป็นมาของนวัตกรรม จากปัญหาทักษะการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปีการศึกษา 2566 พบว่านักเรียนขาดทักษะการเขียนเรื่องเล่าตามจินตนาการ นักเรียนได้คัดลอกผลงานจากเพื่อนและอินเทอร์เน็ตมาส่งครู ครูจึงได้ค้นหานวัตกรรมและกระบวนการแก้ปัญหา เพื่อกระตุ้นการเรียนของนักเรียน โดยใช้บทเพลงในโซเชียลที่นักเรียนสนใจ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube เข้ามาเชื่อมโยงในรายวิชาภาษาไทย เพื่อฝึกฝนและพัฒนาทักษะการเขียนเรื่องเล่าตามจินตนาการ โดยได้ใช้รูปแบบการเรียนการสอน Activity Based Learning หรือรูปแบบการสอน ABL โดยมี 4 ขั้นตอน ซึ่งครูผู้สอนจำเป็นที่จะต้องใช้กลวิธีและเทคนิคที่หลากหลาย เพื่อกระตุ้นทักษะการเขียนและจินตนาการของนักเรียน โดยผู้สอนได้เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ส่งผ่านจินตนาการของตนเองออกมาสู่งานเขียนในรูปแบบของบทเพลง ซึ่งผู้เรียนก็ได้คุ้นเคยเป็นอย่างดี วัตถุประสงค์ในการพัฒนานวัตกรรม 1. เพื่อพัฒนาทักษะการเขียนเรื่องเล่าตามจินตนาการ ผ่านบทเพลงของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่มีต่อกิจกรรม Sing a Song ร้องผ่านจินตนาการ ขอบเขตการพัฒนานวัตกรรม พัฒนานวัตกรรม โดยใช้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดล้านตองจำนวน 20 คน กรอบแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรม การจัดกิจกรรม Sing a Song ร้องผ่านจินตนาการ ตามแนวการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน เพื่อพัฒนาทักษะการเขียนเรื่องเล่าตามจินตนาการ สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดล้านตอง เราได้ศึกษาความเป็นมาและความสำคัญของการพัฒนานวัตกรรม โดยค้นพบปัญหาว่า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ยังขาดในเรื่องของทักษะการเขียน นักเรียนได้ไปคัดลอกผลงานเพื่อน หรือคัดลอกผลงานจากอินเทอร์เน็ตมาส่งครู ซึ่งนักเรียนขาดทักษะทางด้านการเขียน ครูจึงได้คิดค้นในการหานวัตกรรม เพื่อจะมาพัฒนาทักษะการเขียนดังกล่าว เพื่อให้นักเรียนได้สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 จึงได้นำกระบวนการ 3R8C ในเรื่องของ Writing หรือการเขียนเข้ามาแก้ปัญหา โดยใช้ Sing a Song หรือการร้องเพลง เพื่อส่งผ่านจินตนาการ เชื่อมโยงกับการเขียน เพื่อพัฒนาทักษะการเขียนของนักเรียนในรายวิชาภาษาไทย โดยจะมีขั้นตอนในการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. ขั้นการวางแผน มีการวิเคราะห์ผู้เรียน และวิเคราะห์หลักสูตร กำหนดเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้ กำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ กำหนดกิจกรรมการเรียนรู้ กำหนดกระบวนการวัดและออกแบบนวัตกรรม และแนวทางการจัดการเรียนรู้ และวางแผนการสร้างสื่อและแหล่งเรียนรู้ 2. ขั้นดำเนินงานตามแผน มีการดำเนินงานกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการประยุกต์ใช้ Activity Based Learning หรือรูปแบบ ABL ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Sing a Song ร้องผ่านจินตนาการ 3. ขั้นประเมินผล มีการประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยประยุกต์ใช้รูปแบบ ABL ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Sing a Song ร้องผ่านจินตนาการ โดยมี 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นนำ นักเรียนศึกษาบทเพลงที่ชื่นชอบ ผ่านสื่อโซเชียลที่สนใจ ขั้นกระตุ้น ได้ใช้คำถามนำนักเรียน ว่าทำไมนักเรียนถึงชอบบทเพลง และเลือกบทเพลงดังกล่าว 3. ขั้นกิจกรรม นักเรียนแต่งบทเพลงขึ้นมาใหม่ ตามจินตนาการของนักเรียนเอง และ 4. ขั้นสรุปและนำไปใช้ นักเรียนนำวิดีโอที่ตัวเองได้ถ่ายในขั้นตอนของการร้องเพลง ไปสู่การเผยแพร่ลงในสื่อโซเชียลต่างๆ และ 4. ขั้นตอนการปรับปรุงและการพัฒนา ผู้สอนได้มีการวิเคราะห์ถึงผลการดำเนินกิจกรรม เพื่อนำไปปรับปรุงจุดที่เป็นปัญหาในการจัดกิจกรรมในครั้งต่อไป ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการพัฒนานักเรียนให้ได้รับในทักษะการเขียนสู่ศตวรรษที่ 21 ในด้านของ Writing และผลการประเมินความพึงพอใจต่อกิจกรรมนั่นเอง การศึกษาและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ผู้จัดทำได้ศึกษากระบวนการ Activity Based Learning หรือรูปแบบการสอน ABL โดยมี 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นนำ 2. ขั้นกระตุ้น 3. ขั้นกิจกรรม และ 4. ขั้นสรุปและนำไปใช้ Sing Model รูปแบบ Sing Model เป็นรูปแบบการเรียนการสอนที่ผู้สอนคิดค้นขึ้นมาเอง โดยการประยุกต์ให้ตรงกับรูปแบบการสอน Activity Based Learning และยังมาจากคำว่า Sing S I N G ซึ่งตรงกับชื่อเรื่องของนวัตกรรมที่แปลว่าร้องเพลง ผู้สอนจะแก้ปัญหาทักษะการเขียนโดยใช้เพลงเป็นนวัตกรรมหลักในการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย S I N G Sing S แปลว่า Search แปลว่าการค้นหา I แปลว่า Innovate หรือการสร้างนวัตกรรม และ N แปลว่า New Present ก็คือการนำเสนอในรูปแบบใหม่ และ G แปลว่า General Public แปลว่าการเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณชน กระบวนการหาคุณภาพ เครื่องมือในการพัฒนานวัตกรรม 1. ใบความรู้ การเขียนเรื่องเล่าตามจินตนาการ 2. แบบทดสอบก่อนเรียน Pre-test และแบบทดสอบหลังเรียน Post-test 3. ชิ้นงานการแต่งเพลงของนักเรียนในรูปแบบของป๊อปอัพหน้าเดียว การวัดและประเมินผล 1. วัดผลโดยแบบทดสอบทักษะการเขียน 2. วัดจากคลิปวิดีโอการแต่งเพลงของนักเรียน และ 3. วัดผลจากการสังเกตพฤติกรรมและการทำงานของนักเรียน โดยเฉพาะการทำงานกลุ่ม ภาพรวมของนวัตกรรม การจัดกิจกรรม Sing a Song ร้องผ่านจินตนาการ ตามแนวการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning หรือรูปแบบ ABL สามารถนำสู่การปฏิบัติเพื่อพัฒนาหรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะครูมีการจัดการเรียนรู้ที่ครบวงจร คือการวางแผนการจัดการเรียนรู้ และการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ตามแนวการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรม สามารถนำไปใช้กับการปฏิบัติงานอื่น ๆ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ต้องการ นอกจากนี้นักเรียนยังได้พัฒนาในเรื่องของทักษะการเขียน ในเรื่องของ 3R 8C ในด้านของ Writing หรือทักษะการเขียน สู่รายวิชาภาษาไทย นักเรียนจะสามารถเขียนโดยส่งผ่านจินตนาการออกสู่งานเขียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนกล้าคิด กล้าคิดสร้างสรรค์ กล้าคิดนอกกรอบ เพื่อที่จะนำผลงานออกมาให้ดีที่สุด และมีประสิทธิภาพมากยิ่งยิ่งขึ้นไป และต่อยอดในรายวิชาอื่นได้ตลอดไป
วันนี้เราจะมาร้องเพลงทำนองพี่จะพาไปขึ้นรถไฟครับ เพลงที่พวกผมแต่งคือ พี่มาเรียนไทยกันไหมเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
เอามาน้องมาเรียนวิชาภาษาไทยกันไหม อ่านออกเขียนได้นั่นไงโยโยอ่านออกเขียนได้นั่นไงท่องจำกันไปภาษาไทยไม่ยากหรอกครูนั้นคอยบอก
ภาษา
ไทยไม่ยากหรอกฝึกฝนจดจำ
เอา
มาน้องมาเรียนวิชาภาษาไทยกันไหม อ่านออกเขียนได้นั่นไงโยโยอ่านออกเขียนได้นั่นไงท่องจำกันไปภาษาไทยไม่ยากหรอกครูนั้นคอยบอกเรียนไม่ยากหรอกฝึกฝนจดจำ
ขอบ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
สุดท้ายนี้ผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดกิจกรรม Sing a Song ร้องผ่านจินตนาการ ตามแนวการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน เพื่อพัฒนาทักษะการเขียนเรื่องเล่าตามจินตนาการ สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ต้องขอจบการนำเสนอและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ